เวลา 8:56 นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงเปิดงาน Thailand Japan Student Science Fair 2020 แบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ ถ่ายทอดสดจากวังสระปทุมกรุงเทพมหานคร ไปยังโรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมงานทั้งในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น ซึ่งกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยและญี่ปุ่น ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ และศิลปวัฒนธรรม ผ่านการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ และทำกิจกรรมภายใต้แนวคิด การบ่มเพาะนวัตกรรมผ่านมิตรภาพ และความร่วมมือระหว่างเยาวชนไทยและญี่ปุ่น เพื่อสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพสูง ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และเพื่อเสริมสร้างสังคมที่ยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมกว่า 400 คน เป็นผู้บริหารครูและนักเรียน จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั้งในประเทศไทย และประเทศญี่ปุ่นจำนวน 53 โรงเรียน มีกิจกรรมหลักคือการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ 124 โครงงาน กิจกรรมทางวิชาการอาทิ กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล ผ่านระบบออนไลน์ ณ หาดราชมงคล หาดปากเมง เกาะลิบง อ่าวขาม จังหวัดตรัง กิจกรรมศิลปวัฒนธรรมศึกษาดูงานเสมือนจริง ผ่านระบบออนไลน์ มีโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยตรัง และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นสถานที่หลักรับสัญญาณออนไลน์จากที่ต่างๆ ถ่ายทอดให้ผู้เข้าร่วมงานทางที่ไทยและญี่ปุ่นได้รับชม โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานและทอดพระเนตร พิธีเปิดแบบออนไลน์ การแนะนำโรงเรียนที่ร่วมเสนอผลงาน และทรงฟังบรรยายพิเศษของศาสตราจารย์ ทากะอากิ คาจิตะ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ประจำปี 2015 เรื่องสมบัติการกวัดแกว่งนิวตริโน ซึ่งค้นพบว่าอนุภาคนิวตริโนมีสมบัติที่สามารถเปลี่ยนชนิดของอนุภาคนิวตริโนชนิดหนึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งได้ทำให้ทราบว่านิวตริโนมีมวลที่ส่งผลให้เกิดความรู้ใหม่ด้านฟิสิกส์ ทีมนักวิจัยและองค์กรที่เกี่ยวข้องจึงร่วมมือกันสร้างเครื่องมือตรวจวัดใหม่ที่เรียกว่า Super Kamiokande หรือว่า Super K นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านิวตริโนเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานและจุดกำเนิดของจักรวาล จากนั้นทอดพระเนตรการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก 2 โครงงานได้แก่ โครงงานสาขาฟิสิกส์เรื่องปรากฏการณ์การปรับปรุงลักษณะของดาวเทียมกระป๋อง ที่มุ่งเน้นการทดลองการบินของโตเกียว Tech High School of Science and Technology ประเทศญี่ปุ่น เป็นการศึกษาการลดระดับความสูงของดาวเทียม CanSat ทำให้เกิดปรากฏการณ์ CMP Convergence ซึ่งเป็นผลมาจากไจโรสโคปที่ติดมากับดาวเทียม โครงงานสาขาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแบบจำลองการเพิ่มอัตราการไหลด้วยสมการเฮลิคอยด์สำหรับการลำเลียงลิ่มเลือดในการรักษาทางการแพทย์ ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี ซึ่งพบว่าเกลียวเฮลิคอยด์ทรงพาราโบลอยด์สามารถเพิ่มอัตราการไหลของการลำเลียงลิ่มเลือดในทางการแพทย์ได้ดีกว่าทรงกรวยและทรงกระบอก